อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง ดูดนมเก่งขนาด โอ้ กินนม <laughs>
โอ้ สวย
นะพี่น้อง นี่โตเป็นตาแพงเนี่ย โห ตุบๆ สองโตนี่สิเป็นหมาแม่เนาะ เป็นหมาแม่ แต่มีคนจองแล้วพี่น้อง สองโตนี่ อีกตัวหนึ่งสิเป็นของบ้านโคกพี่น้องเอ้ย เป็นของบ้านโคก ของบ่าวสีเนาะ ยังอยู่สี่โตพี่น้อง ที่ว่ายังบ่มีคนจองเนาะ สี่โต ยังสีขาวพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็สิเป็นหมาแม่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย หมาเถิก หมาเถิกสามเนาะ นี่แหละพี่น้อง ที่ยังเหลือสามโต สี่โตเนาะ นี่ สีขาวนี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีคนจองนะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องนี่ สีขาว แต่สิเป็นหน้าหมาผู้เบิดพี่น้องเอ้ย ใหญ่มากก็สิเป็นสีน้ำตาลเนาะ สีออกน้ำตาลเบิดนี่ นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สองโตนี่เนาะ สองโตนี่สิเป็นเถิกหนึ่งแม่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้สิออกสีคือกันเลยพี่น้อง สิเป็นสีน้ำตาล ดำ ดำซ้ำน้ำตาลเนาะ นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจอน Channel เนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่าวจอนก็สิมารีวิวน้องหมาเนาะ หรือว่าสิมาประกาศขายน้องหมาให้ทางแม่ทิพย์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นน้องหมาสายพันธุ์โกลเด้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โกลเด้นหรือว่าพุดเดิ้ลนี่เนาะ บ่าวจอนก็บ่ค่อยฮู้เรื่องหมาปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องหมาเฮาก็เริ่มใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ 10 กว่ามื้อเลยเนาะ ก็เริ่มมืนตา เริ่มหัดย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็กำลังเป็นตาแพงเนาะ ก็คือทางแม่เพิ่นก็เลี้ยงบ่ไหวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็หลายโตเนาะ ทั้งเบิด 10 โตพุ้นได้พี่น้องเอ้ย 10 โต แต่มันตอนคลอดเนาะ ตอนคลอดตายไปสองโตพี่น้องเอ้ย ก็ยังแปดโตเนาะ ก็มีคนก็เริ่มจองเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีทางบ้านโคกเนาะ เพิ่นก็จองเข้ามาโตหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหมาแม่เนาะ หมาแม่โตสีขาวเนาะ ก็มีผู้ที่ว่าจองไว้ก็มีสาวแพนเนาะ สาวแพนเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวจอนก็เอาไว้เลี้ยงอยู่นี่โตหนึ่งเนาะ ก็มีทางหลานของแม่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็จองไว้โตหนึ่งเนาะ ก็ผู้ใดติดต่อที่ว่าอยากได้น้องหมา อยากได้น้องหมาลูกหมาไปเลี้ยงก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาทางบ่าวจอนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจอนสิประกาศขายให้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะเดี๋ยวสิไป เบิ่งน้องหมากันเลยพี่น้องบ่จอนก็บ่ได้อัปเดตน้องหมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่เหิงเลยเนาะตั้งแต่น้องมิวกี้เพิ่นเมื่อก็บ่ได้ อัปเดตเลยพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกัน เนาะพี่น้องทางนายฝรั่งเพิ่นก็กำลังป้อนนมอยู่เนาะ ให้นมน้องหมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ห้องอ่ะ นี่พี่น้องเอ้ยกำลังพากันนอนอยู่ ห้องแง้งๆอยากนมเด้อเนี่ย กำลังเป็นตาแพงพี่น้องกำลังมื่นตาเนาะกำลังหัดย่าง ตัวนอนปิ้นท้องอยู่ เซเว่น เซเว่น เห็นนะตัวสีดำนี่จะเป็น ของบ่จรพี่น้องเนี่ย จัดหมายไว้เลี้ยงอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเลย สีขาวนี่ ยังออกคือแม่เบิดพี่น้องเลย ใหญ่มากนี่สิเป็นสีน้ำตาลคือแม่เลยเนาะ เอากินนมเก่งคือหยังเนี่ย อุ้ยไปพี่น้อง ดูดนมเก่งขนาด <laughs> โอ้กินนม
Großer Schatz.
แม่ออกมาเลย หาขึ้นมาจากน้ำเลยพี่น้องเลย เพิ่นมักลงไปลิ้นน้ำเนาะลงไปลิ้นน้ำไปอาบน้ำ เพิ่นหากันง่ายออกมาวังเศร้าอยู่ได้พี่น้องเลย ตะกี้เพิ่นเอาไปพูดพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคอกไว้อยู่ในบ้านพุ่นเนาะ ก็เลยเอาย้ายออกมาข้างนอกพี่น้องว่านะ เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังขังไว้ให้พี่น้องเอ้ย ขังลมขังหยังเนาะ
Wenn du bist
พี่น้อง นี่ตัวเป็นตาแพงเนี่ย โหตุบๆ อันนี้สิเป็นตัวเทิก <laughs> ตัวเทิก
ไปอาบน้ำอีกแล้วอีลิลี่อ่ะ
อาบน้ำยังไงล่ะ
แล้วเปียกๆไปหาลูกบัดนี้อ่ะ
นี่สิเป็นม้าแม่พี่น้องเอ้ย ม้าแม่เนาะสีดำสีดำออกน้ำตาลพี่น้องเอ้ย ม้าแม่สีดำนี่มีอยู่ สีดำมีอยู่ตัวเดียวพี่น้องม้าแม่ แต่หันสองตัวมาเทิกเนาะ ทั้งเบิดมีม้าแม่อยู่สามตัวพี่น้องเอ้ย ห้าตัวนี่สิเป็นมาเทิกเบิดเนาะ นี่กับมาเทิกพี่น้องเอ้ย เซเว่น กำลังมึนตาเนาะกำลังหัดย่าง
Alles schmuddelig da drin, ne?
โอ้
Oh Mann.
โอ้พี่น้องเอ้ยห้องขนาดเลย เอ้ยอันนี้มาห้อง อันนี้ก็สิเป็นมาเทิกพี่น้องเนี่ย ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ ติดต่อมาทางบ่จรได้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่น ขาย ตัวละ1,500พี่น้องเอ้ย ตัวละ1,500 บาทเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจน้องหมาจะได้น้องหมาไปเลี้ยงเนาะสายพันธุ์ โกลเด้นพี่น้อง
Komm raus. Du bist kein
ลิลี่
Schmuddelig. Mann, Mann, Mann. Was soll denn das? Jedes Mal wieder.
จับตัวใดของสาวแพนพี่น้องเอ้ย ของสาวแพนเพิ่นเอามาแม่เนาะ นี่นะพี่น้องสองตัวนี่ สองตัวนี่สิเป็นมาแม่เนาะ เป็นมาแม่แต่มีคนจองแล้วพี่น้องสองตัวนี่ อีกตัวหนึ่งสิเป็นคลองบ้านโคกพี่น้องเอ้ยเป็นคลองบ้านโคกคลองเบาสีเนาะ ยินสาวแพนว่าเบาสีเพิ่น จองสีขาวพี่น้องเอ้ยมาแม่สีขาวเนาะ ยังอยู่ สี่โตพี่น้องที่ว่า ยังบ่มีคนจองเนาะสี่โตยังสีขาวพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็สิเป็น มาแม่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาทึกสามเนาะ นี่แหละพี่น้องที่ยังเหลือสามโตสี่โตเนาะ นี่ สีขาวนี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีคนจองนะถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องนี่ สีขาวแต่สิเป็นหน้าม้าผู้เบิดพี่น้องเอ้ย ใหญ่มากก็สิเป็น สีน้ำตาลเนาะสีออกน้ำตาลเบิดนี่ กำลังเป็นตาแพง ถ้าผู้ใดหักน้องหมาเนาะจะได้น้องหมาไปเลี้ยงเฝ้าบ้านพี่น้อง ปีนออกมาเลย ไอ้ห้อง นี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สองตัวนี่เนาะ สองตัวนี่สิเป็น เทิกหนึ่งแม่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้สีออกสีคือกันเลยพี่น้องสิเป็นสีน้ำตาล ดำซ้ำน้ำตาลเนาะนี่ แถวข้างนี่สีออกแบบว่าน้ำตาลพี่น้องออกแดงๆเนาะ ออกเป็นลายพี่น้องเอ้ย ลายซับแดง ดำซับแดงพี่น้อง เนาะผู้ใดถ้าเบิ่งบัตรตอนใหญ่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยสีเปลี่ยนสีบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ยังอยู่ สี่โตพี่น้อง ยังอยู่สี่โตเนาะยังบ่มีคนจอง ถ้าผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย ที่จริงมา ดำนี่ห้าโตได้พี่น้องเอ้ยหักตายไปสองเนาะ ตายไปสองโต เดี๋ยวสิป้อนนมเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮะ กิน ฮะ โอ้ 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 ค่อยกินปานใด บางโตก็บ่ค่อยดูดปานใดพี่น้องบางโตก็กินเก่งๆนี่คือตัวนี้ อันนี้มาน้องมิวกี้เพิ่นพี่น้องนี่ มาน้องมิวกี้เพิ่น โตเทิกเนาะ เซเว่นซื้อเซเว่นพี่น้อง บ่จอนตั้งชื่อให้เซเว่น กินเก่งอันนี้ โอ้ โอ้ โอ้ยโห โอ้โอ้ โห ดูดพิลึกเลยนี่ ที่จริงมันก็งามงามทุกสีเลยพี่น้องเอ้ย งามทุกโตเนาะเป็นตาแพงทุกโต แต่บ่จอนมักสีดำพี่น้องเอ้ย มักสีดำเห็นมันแปลกแปลกหมู่เนาะ โอ้ คอกสำนียันเอาบ่อยู่รู้พี่น้องวัดบาดเพิ่นใหญ่เนาะ แต่นี่ก็ยังปีนออกเลย โอ้ย กินเก่งกินจุตัวนี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่มากนี่คือสิดื้อ ผู้ใดที่เอาไปเลี้ยงก็ต้องได้ป้อนนมนี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้อนมส่งเนาะมาป้อนมา ให้เพิ่นกิน เพราะว่าอยู่นี่ก็เพิ่นได้กินนมขวดแน่พี่น้องเอ้ยนมแม่แหละเนาะ ได้ผสมประสานกันไป ถ้าคนเอาไปก็ สิบ่ได้กินนมแม่ก็กินนมมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยกินนมขวดนี่แหละเสริม ให้เพิ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหบืนขนาดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้อันนี้กินเก่งขนาดพี่น้องโอ้โห พอพอพอ พอพอให้ ตัวอื่นกินน้ำ มา เอานี่มาโอ้ย เอานี่ ถ้าเพิ่นใหญ่ได้ 2-3 เดือนนี่สิเป็นตาแพงพี่น้อยแล่นโอ้ น้องมานี่อันนี้ต้องฝึกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ใน TikTok เนาะเห็น เขาเลี้ยงแล้วเขาฝึกเขาหยังแล้วแบบเฮ็ดตามทุกอย่างว่าคักอะไรพี่น้อง โอ้โห อยากกินนมพี่น้องไอ้ห้องพากันห้องใหญ่เลย <laughs> บาลูน้อยบาลู
Balu sleeping. Hmm. Hmm. Hmm.
โอ้ยโห โอ้ โอ้
Ja, das ist vernünftig.
ดูดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ดูดบ่ป้าบ่ปล่อยเลย ป๊าด
Ja.
อยู่เฮือนอยู่บ้านก็เห็นแต่สาวแพทย์เพิ่นแหล้วพี่น้องเพิ่นมักเลี้ยงหมาเนาะมักเลี้ยงหมาแพงน้องหมา เพิ่นได้ไปเลี้ยงเนี่ยเพิ่นแฮ่งสิแพงคักพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ดูดบ่ปล่อยเลยพี่น้อง ป๊าด ฮะให้ตัวอื่นกินน้ำ ฮะ ตัวใดที่ยังบ่ทันกินตัวใดห้อง เอาหมักทึก ฮะ จักได้จักมื้อเลยพี่น้อง ที่ว่าตั้งแต่เพิ่นเริ่มเกิดเนาะ จักได้จักวันเลย
Nicht so viele, die essen.
ประมาณ 4-5 มื้อนี่ยันพากัน แล่นเบิดกูโตเลยพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มย่างเนาะบางโตกินอิ่มแล้วก็นอนพี่น้อง ถ้าเพิ่นตื่นมาก็สิพากันแอวอะไรพี่น้องแอวห้องเนาะอยากกินนมมันถ้าตัวใดกินแล้วก็ กินแล้วก็บ่ค่อยห้องมันนะ กินนมมันนี่แล้วก็ไปกินนมแม่ต่อพี่น้องพาเพิ่นเอาไปกินนมแม่เนาะ พอกินนมแม่มันสิมีประโยชน์กว่าเด้พี่น้องสิมีโปรตีนกว่าเนาะ โอ้เบิดเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้โห ปลาโลมไปกินนมแม่ ส่วน แม่บ่ค่อยให้นมปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้เบิดขวดเลยพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ <laughs> หมอนี่นอนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ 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 นั่นนี่เอ๊ะ กินนี่บ่อันนี่ กินบ่กินบ่ เอ๊ะ เอ๊ะ กิน บางโตก็บ่ค่อยกินได้พี่น้องเอ้ยบางโตก็โอ้ว่าแต่ป้อนใส่นี่ดูดจุดๆเลย โตก็บ่ค่อยดูด อืม อืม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  อันนี้ยังบ่ทันอิ่มบ่เนี่ยยังห้องเลยนะ หาโตไปกินนมแม่เนาะ อืม เด้พี่น้องแม่กันเนาะแม่สีน้ำตาล สีขาวก็งามเลยพี่น้อง สีขาวสีน้ำตาลเนาะ บ่ฮู้ว่า หมาสายพันธุ์นี่มีจักสีเนาะ ก็น่าสิมีอยู่ 3-4 สีพุ่นแหละพี่น้อง สีขาวสีดำสีน้ำตาล สีแดง สีแดงก็น่าสิมีเนาะ นี่จะออกน้ำตาลออกแดงๆ เนี่ยพี่น้อง และซุมสีขาวเนาะ ใหญ่มากก็สิยันออกน้ำตาลอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเหลืออยู่ก็ ยังเหลืออยู่สี่โตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง น้องหมาเนาะ ยังอยู่สีดำสองโตเนาะ แล้วก็สีขาวสองโตพี่น้องเอ้ย ยังโตแม่โตหนึ่งเนาะ โตเถิกสามพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ แม่เพิ่นขายราคาตัวละ 1,500 บาทเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจอนสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง